บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา เป็นฮอดประธานบริษัท บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพาเข้า พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดบ้านยามบ้านปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว
ของหวานครับโอ้ปลาไหลปลาไหลแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน เดี๋ยวตัวยังไง หวานเจี๊ยบของแซ่บครับของแซ่บพี่น้อง ปลาไหลครับบ่ได้กินหลายปีแล้วครับของแซ่บเพิ่งไปทำให้ตัวอวบ หายากครับไปนี่น้ำท่วม หาง่ายครับ เอ้ย ปักเบ็ดมาครับ แซ่บๆครับพี่น้องปลาไหลครับปลาไหล เรียบร้อยครับพี่น้องปลาไหลครูหลุน แซ่บบ่บัดนี้คักคักคักแซ่บแซ่บ มากินไก่แท้อีหล่า ฮะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว นกหยังขึ้นมาคุ้นแท้ พี่เร็ว